ครับหลังจากเราล่องเรือ ที่ใต้น้ำตกไนแองการาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นมาทานอาหารกันเป็นอาหารจีนเวียดนามฮะ รสชาติโอเคเลยใช้ได้ จากนั้นก็กลับเข้าโรงแรมพักผ่อน ที่ตอนนี้ตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะกลับคลิฟแลนด์ เราก็เก็บตกแวะ outlet กันอีกรอบนึงครับ ก็ได้ของกันตามสัดส่วนเท่าที่เห็น หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆขับรถกลับมาใช้เวลาเดิมแวะที่เดิม 3 ชั่วโมงกว่าๆครับ ครับเราก็ใช้เวลา 3 ชั่วโมงกว่า มาถึงคลิฟแลนด์พอดี ก็เป็นเวลาอาหารเย็นหาทานกันง่ายๆ ก็คงเป็นร้านแมป ก็มีถุงทอง เปาะเปี๊ยะไก่ทอด บะหมี่ราดหน้า เส้นใหญ่ราดหน้าผัดซีอิ๊ว อร่อยครับ อร่อยถูกปากเลย อีกอย่างที่อร่อยก็คือเต้าหู้ทอดฮะน้ำจิ้มเหมือนเมืองไทยเดะเลย ยังไงอย่างนั้นเลยครับ แล้วจากทานกันเสร็จเราก็แวะไปที่ห้างซึ่งยังไม่ปิด เพื่อซื้อของใช้จำเป็นพวกของแห้ง พวกของจิปาถะ ที่จะใช้ ประจำวันซื้อตุนไว้ครับ จากนั้นเราก็พักผ่อน ถือว่าเหนื่อยมา 2-3 วันนี้ พักผ่อนกันครับ ราตรีสวัสดิ์สำหรับคืนนี้ โปรแกรมเช้านี้เราก็ทาน อาหารเช้าว่างๆที่บ้านเรียบร้อย ก็ไปที่ไร่สตรอเบอรี่กันฮะ สตรอเบอรี่เพิ่งออกลูกเลยยังไม่ค่อยใหญ่เท่าที่ควร ไปกันขับรถออกไปนอกเมืองครึ่งชั่วโมงฮะ ที่นี่นี่แปลกอย่างหนึ่งนะฮะ อย่างการที่จะไปเก็บของที่ไร่สดๆเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเราสมมุติเราไปเก็บเงาะเก็บทุเรียนเนี่ยโอ้จะถูกมากเลยใช่ไหมฮะ กับการที่ไปซื้อข้างนอกเนี่ยจะแพง แต่ที่นี่ ปรากฏว่าถ้าไปเก็บที่ไร่เลยเนี่ย มันจะแพงกว่าฮะ แพงกว่าที่เราจะไปซื้อตามห้าง เพราะว่าเขาถือว่าที่นี่มันเป็นของสดเฟรชมากๆทานกันสดๆอร่อยอร่อยมันเลยแพงกว่าถ้าไปซื้อที่ห้างนะครับ หลังจากเราก็เก็บกันพอหอมปากหอมคอได้กันคนละ กล่องนึง นะฮะกล่องนึง เป็นที่เรียบร้อย โอเคครับเนี่ยบรรยากาศทั่วๆไปแดดแรงฮะอากาศเย็นแต่แดดแรงๆ จากนั้นเราก็ไปนี่เลย ผ่านไปเป็นตลาดสดของ ชาวเกษตรกรที่นี่นำมาวางขายกันครับ อันนี้เป็นตลาดชาวนาครับ ก็ขายแต่ของสดในไร่ ขายพวกผักผลไม้ฮะ
We can't allow filming in
หลังจากเดินตลาด ซุปเปอร์มาร์เก็ตของชาวนา เรียบร้อยแล้วก็เข้าเมือง มาทานอาหารบ่ายกันนะฮะ เป็นอาหารจีนบรรยากาศเดียวกับฮ่องกงเลยครับ มีติ่มซำมีซาลาเปา มี สารพัดอย่างเดียวกัน อร่อยกว่าด้วยซ้ำนะฮะ คนแน่นครับที่นี่คนแน่นขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ที่เป็นติ่มซำตอนกลางวัน ก็อิ่มหนำสำราญกันดีฮะ ทำให้ไม่ได้เลี่ยนอะไรมาก ก็ยอมรับว่าอาหารอเมริกา จีนนี่อร่อยครับแต่สำหรับต้องคนจีนทำนะ เข้าไปในร้านบรรยากาศช่องเชียงเหมือนฮ่องกงเลยครับ บรรยากาศเดียวกันเลย เราทานอาหารจีนกันเรียบร้อยแล้วก็ไปเดินย่อยกันฮะตามอเวนิว ที่มีอยู่มากมายอยู่ในย่านนั้น เดินจนได้เวลา วันนี้ไปทานอาหารรัสเซียกันครับ ครับ ก็คงเป็นห้องอาหารรัสเซียชื่อยูโรป้า เป็นรัสเซียแนวไหนยังไงลุงก็ไม่เคยทานเพิ่งทานครั้งแรกนะฮะ ทานแล้วก็โอเคครับอร่อยใช้ได้รสชาติดีฮะ มันก็เป็นยุโรปนะฮะ รัสเซียแต่จริงๆแท้ๆมันก็ใกล้เคียงกันฮะอาหารทางนี้ แต่ทีนี้ห้อง อาหารนี่มีไฮไลท์อยู่อย่างหนึ่งคือ เขาจะมีห้องสำหรับให้ดื่มวอดก้า เป็นห้องเล็กๆฮะ อุณหภูมิติดลบอยู่1องศาหรือ2องศาเนี่ยฮะแล้วก็มีเสื้อหนาวเสื้อขนสัตว์ให้ไปลอง นั่งดื่มกันในนั้นครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ห้องอาหารรัสเซียนะฮะ ห้องนี้เป็นห้องทดลอง กินวอดก้าทุกคนถ้าอยากจะรู้ว่าวอดก้าแท้ ต้องมาเข้าห้องเย็น อุณหภูมิจะอยู่ที่-1นะฮะ ครับ นี่คือห้องเย็นเพื่อ เข้ามาดื่มวอดก้ากันวันนี้ นะเป็นแนวของรัสเซียนะฮะ อากาศหนาวมากครับ ก็มีชุดใส่ให้ เป็นแบบนี้ครับ